สวัสดีครับ ผมกดเมืองนํ้าด๊ำครับ มื้อนี้มาเข้าหมายมื้อที่สองครับ มื้อนี้จัดไปเก้าแต้มครับ ปลากระสูบกับปลานิลปลาตะเพียนครับ มื้อวานนี้จัดปลานิลใหญ่ไปสองแต้มครับ เดี๋ยวมาผมให้เบิ่งครับผม นี่ครับ ถือว่าปลานิลตัวหนึ่งครับ ปลากระสูบอีก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดตัวครับ แล้วก็ตะเพียนตัวหนึ่งครับ เข้าหมายมื้อที่สองครับ มื้อวานนี้มีปลานิลส่วนใหญ่ครับ ปลากระสูบก็บ่ค่อยขึ้นปานใดครับมื้อวานนี้ แต่ว่าเช้านี้ขึ้นครับ มาซ้ำหมายเก่าครับ นี่แหละครับ ทางฮ้านบั้งไฟคือเก่านี่แหละครับนี่ เดี๋ยวผมพาเบิ่งหมายครับ เนี่ยครับ นี่เป็นหมายที่ลอกคลองใหม่ครับ แมคโครมาลอกคลองใหม่ ปลากระสูบ ปลาค่อ ปลานั้นมันจะขึ้นดีครับ ช่วงลอกคลองใหม่ๆ ครับ โอเคครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามได้เลยครับ สวัสดีครับ